ของขวัญได้ค่ะ น้องยีน น้องปาย คุณแคปเปอร์ล่าสุดนับนะคะ เออ ล่าสุดนับค่ะ โอเค โอ้ย ให้ได้อย่างนี้ ให้ได้อย่างนี้
อะไร เดี๋ยวพี่มันเยอะอยู่นะ อ่ะ ไม่ ออกจากห่อเดี๋ยวเอาคืน ห่วย พูดได้ว่าวะ แต่ให้อยู่กับต่อลูกจะน้อยนะเนาะ แต่คืออยากสื่อง่วสื่อยังอะไร สื่อง่วกับตองต่อ นะ ค่าดอง มันยังคิดไม่ได้ไงตอนเนี้ยเราเป็นเพื่อนกันอยู่ เป็นแฟนค่าดองแพงนะเป็นเพื่อนกันอาจจะไม่ได้เสียค่าดองก็ได้นะ ไปได้เท่าไหร่วะ